สวัสดีจ้า น้องอุ่นจ้า
สวัสดีจ้า น้องวายจ้า
สวัสดีครับบ่าวดำครับ มื้อนี้พาลูกนกมาลงทะเลครับ ได้เป็นเมนูหยังครับน้องอุ่นน้องวายเสนอให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง
ปู
จับเอาหลายๆโตเลยครับ
ตำปูม้าจ้ะ
โอ้ยตำปูมาครับ
อืมมีแต่เนื้อเด้อ
แซ่บๆเผ็ดๆจวดจาดเลยครับมื้อนี้แม่นกว่าเฮ็ดเวียกน้องอุ่นก่อนหน้าว่าซั่น <laughs> มื้อนี้บ่มีข้าวปุ้นเนาะมีแต่
จ้ะ
มักถั่วพูครับมักถั่วพูงาม
แล้วก็บักถั่วอวบๆจ้ะ
มักถั่วอวบๆครับ
หมักแตงจ้ะ
มักแตงขี้ไก่ครับ <laughs> ตำใส่น้ำปลาแดกได้มื้อนี้นะ
จ้ะ
แบบปูสดๆเลยครับเบิ่ง
อื
โอ้ยพี่
ม
มันสิใสๆเนาะเห็น
จ้ะ
เห็นอาหารทะเลนั่นนี่น้ำลายแตกแม่นอยู่บ่
แม่นจ้ะ
มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำน้องอุ่นน้องวายครับ เอาเลยบ่นี่
จ้ะ
เอาเลยจ้ะ
โอ้คือสิอยากแห้งเนาะหิวบ่ครับ
จ้ะ
อืม
มาพี่น้องมา
รอมานานตั้งแต่แม่นกตำ
มาแซ่บๆแม่นบ่ กินเป็นอยู่บ่ครับ
อืม เนื้อมันหลายหลาย
อืม
คักบ่
จวดจ้าดพ่อดำ
เพื่อลุงป้าน้าอาเฮานำแหน่
สดบ่นี่พ่อดำ
สดๆครับ
อื้อหือเฉพาะมันแซ่บ
อืม
เพิ่นเอามาหยังอีก
หึ
คือมีแต่กระดูกเลย
อื้อหือ
ต้องถิ่มไปไกลๆ
ยามบ่มีบ่วง ยามบ่มีบ่วงจ้ะพ่อดำ
อันนี้จังเล็บน้ำลังเนาะขามันเนาะ
จ้ะ
เล็บเอาใหญ่ๆมันเลยครับ ดูดเอาแซ่บๆ
อืม
แกมผักไปนำอืม
จ้ะ
แซ่บบ่ครับ
อืม สุดยอดเลยจ้ะพ่อดำ
แซ่บหลายๆจ้ะ
เบิ่งหมดนะครับหยัดหมดมา
อืม
บรรยากาศอยู่ทงไร่ทงนามื้อนี้
อื้อหือ
บรรยากาศดีแฮงเนาะ
จ้ะ
เย็นเย็นเนาะพ่อดำ
ห่างไกลจากโควิด
อื้อหือลองตัวก็นอนเด้อจ้ะ
เนื้อหวานจ้วยจ้วยเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ครับพี่น้องวุ้นต้มหน่อไม้ครับ
อื้อหือ
น้องวายมันสิเพิ่มความเผ็ดได้หน่อไม้นะ
อื้อหือ
เผ็ดส่ำหนึ่งใส่หน่อไม้เข้าไปอีกบาดนี้
เผ็ดกระเติบบ่พ่อดำ
แม่นหน่อไม้ใส่แจ่วปลาแดกนี่โอ้ยคักครับของมัก
พอดีแซ่บ
อืม ของเหือตัวใหญ่ครับ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
หืม
เผ็ดจ้ะ
เผ็ด
จ้ะ
เผ็ดบ่เผ็ดก็เบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
กินตำปูขายไข่อยู่บ่ครับนี่
ขายจ้ะ
ขายจ้ะ
ไข่ห้างๆขายดีบ่ครับ
ขายดีจ้ะ
ดีจ้ะ
อืม
ญ้อนพี่น้องเด้อจ้า
แม่น ขอบคุณเพิ่นแหน่
ขอบคุณที่มาอุดหนุนช่วยน้องวุ้นน้องวายกับพ่อดำเด้อจ้ะ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ส่งให้เบิดทุกคนล่ะครับมื้อนี้
อืมเผ็ดเผ็ด
อืม เผ็ดๆมันจั่งจวดครับ อืม หมกแตงก็มีครับมื้อนี้
จ้ะจะมาถึงน้ำปลาแดกเลย อย่ามันเผ็ดไปเติม
ใส่ทั้งโหระพาหอมจากบาท
โอ้ มันก็แข็งอยู่ได้แหละพี่น้อง
หืม
แข็งอยู่
หวานอยู่บ่ครับเนื้อมัน
หวานจ้ะ
หวาน เนื้อหลายหลายพี่น้อง
น้องวุ้นว่าหมักพริกหลายกว่าอีก
นะครับน้ำกามมันเขาดูดกินเลยครับเนื้อมันนี่นะเห็นปะ
จ้ะ
อืม
เทื่อหน้าเราต้องกินปูอลาสก้าแล้วพ่อดำ
อยู่ใส่นอกบ้านี่
น้องวายก็บ่จักคือกันเดะ พี่น้องรู้พี่น้องก็บอกแหน่เด้อจ้ะ
ปูอลาสก้า กินปูนาบ่ดีกว่าบ่ครับ
ก็ดีอยู่จ้ะพ่อดำ แต่ว่าปูอลาสก้ามันเนื้อหลายเดะพ่อดำเอ๋ย
อืม
ใหญ่กว่าปูม้าอีกพ่อดำ
น้องวายคือได้เนื้อหลายนะครับ
อืมพูดนะ
หือ
ดูดเลยค่ะ โอ้ย แซ่บ
แต่นึกว่าเป็นหยัง
แซ่บๆเข้ากันดีเนาะ เข้ากันกับน้ำปลาแดกแม่นบ่
จ้ะ
อื้อหือ
หือ แซ่บ
แซ่บน้องวุ่นว่าเผ็ด
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ถ้าไม่ข้าวปุ้นมาแกล้ม
หืมจวดจัดเลย
บ่มีข้าวปุ้นนะครับ ตัวใหญ่มันเลยครับมันจั่งแซ่บ
กินอันนี้ก็เผ็ด
ให้เบิ่งความสด สดจากไสแหละ
สดจากทะเล
อืม เนื้อหวานๆ เอ้าไปดีแล้วได้บัดนี้ <laughs> อยากกินอ่างพะลีได้พี่น้องเอ้ยชาววุ่นก็ได้ <laughs>
มันน้ำหย่อยใส่จ้ะ
น้ำย้อยใส่
จ้ะ
โอ้ยผีกาบมัน
อืม
เล็มกาบมันเลยนี่
นี่พ่อดำ
เอาเลยครับ
อืม
<laughs> ระวังแต่น้ำมันเด้อปัก <laughs> เนาะ มันมีน้ำได้
จ้ะ
จ้ะ
นี่จ้ะน้ำ
บางคนเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศผู้ใดเพิ่นมาเม้นน้องวุ่น เพิ่นว่า
อื้อหือกระโพด
ขอบคุณพี่น้องเนาะ
จ้ะ
บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวแหละเพิ่นเข้ามา เผ็ดแม่นความน้องวุ่นว่า
อื้อหือ
หือ ของมักเลยแม่นบ่ครับตำเนี่ย
แม่นจ้ะ
น้องวุ่นเด้
มักข้าวปุ้นจ้ะ
อ่ะให้น้องวุ่นครับตัวใหญ่ หือ ลมบ่แม่นฝนสิตกห่ำแล้วบ่ครับ
มันก็บ่ได้คืบมาจ้ะ มันแค่มืดซื่อ
เขาเอิ้นว่าบรรยากาศดีแม่นบ่
จ้ะ
ดูดเพื่อพี่น้องเราแหน่ อื้อหือ ใส่หน่อไม้เข้าไปเผ็ดคูณสี่ครับ
บ่แม่นคูณสอง คูณหนึ่งก็บ่แม่นคูณสี่
อือ คูณร้อย
อะ
อืม
อื้อหือ
อืม
มักพริกเน้นๆ
พวกทะเลนี่หมดมักเลยเนาะ
อือ
อืม
โอ้ยเอาน้ำมาให้น้องกันเนี่ย
เป็นยังครับ
เผ็ดจ้ะ
ทรงเพชรกับหมูเลยน้องวุ่นมื้อนี้
เผ็ดอีหลีจ้ะ
นี่เอาแม่ตัวนะ
จ้ะ
กะเผ็ดนะ แต่ค่ะสำหรับน้องวุ้นนะคือสิเผ็ดแรงพี่น้อง
เนี่ยใส่ทางหมกตัวอวบๆเบิ่งก่อนนะ
แซ่บนะพ่อดำเนาะ
แซ่บ
ซดน้ำให้เบิ่งแหน่นะ
เฮิงๆจะกินเทื่อนึงอ่ะน้องวุ้นเอาไว้อ่ะอืมอืม
จ้ะ
น้องวายว่าค่ะกินเบิดนี่นะซบโปแน่นอนพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นซบปูอย่างเดียวแหละ
อันนี้ต้องบอกแม่นกนะ
<laughs> ค่ะแม่นกมากินแม่นกก็คงสิแบบว่าแม่นกมากินบ่ได้เพราะเพราะว่ามันเผ็ดแรง
เด็กน้อยส่ำของเรายังกินได้แหม
มือใหม่ครับเดี๋ยวจะให้แม่นกตำให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
ตำหยังล่ะพ่อดำ
ตำปูนี่แหละ
อือหือ
เต็มเลยครับบาดนี้เอาให้เบิดเลย
อิหยัง
น้องวุ้นน้องวุ้นเผ็ดอยู่
เผ็ดจ้ะ
ค่ะน้องวุ้นเผ็ดน้องวุ้นก็แกล้มผักหลายๆ
แม่นแกมผักหลายๆครับ
แก้มหลายแล้วจ้ะขี้คร้านแก้มแล้วบัดนี้
อืม
อืม
ไก่บาดาลก็มีเอาอีกบ่ครับน้องวุ้น
บ่เป็นหยังจ้ะ
หืม
บ่เป็นหยังจ้ะ
บ่เป็นหยังครับแซ่บมื้อนี้
อืม
ให้พ่อดำเผื่อพี่น้องเด้อน้องวุ้นเผื่อแล้วจ้ะ
เพื่อแล้วบ่
อืม
จ้ะ
พอดำเพื่อนก็หวานจ่วยๆพู้นแหล้วเนื้อหน้าขามันหวานเลยน้องวุ้นซิเบิ่งบ่
กินแล้วจ้ะแซ่บ
พ่อดำ
หึ
น้องวายว่าน้องน้องวายรู้สึกร้อนท้อง
ฮ้อนท้องวาบๆบ่ฮ้อนก็ยากว่าเบิดแหละเหลือแต่ตอนบักพริกแหละครับ
แม่น
แกมลงไปผัก อืม น่าเหลือเชื่อครับ น้องวุ้นกับน้องวายอิ่มแล้ว
อยากสิไห้
ขายไข่ท่าก็ได้ครับ
น้องวุ้นอยากสิไห้เดะ
บอกสองทางเพิ่น สามารถซื้อได้ทางใด
ค่ะพี่น้องอยากซื้อไข่ก็สามารถซื้อในเพจ เพจเพจก็ชื่อว่าเพจฮักฮักนก ชาแนล ชาแนล เด้อจ้ะอีกเพจหนึ่งก็ชื่อว่า เพจฮักนก ชาแนล เพจจริงเด้อจ้ะ
หรือว่าโทรก็ได้เนาะ
แม่นจ้ะค่ะแบบว่า แบบว่าเพจยังบ่ตอบก็โทรมาได้เลยจ้ะ
บางเทื่อก็ตอบช้า
จ้ะ
เพราะว่ามันมันบล็อกไว้แหม
บางเทื่อก็มันมีเน็ตอยู่จ้ะพี่น้อง บางเทื่อกดเข้าไปมันก็บ่เห็นเนาะพ่อดำเนาะ
แม่นครับ เพราะว่าน้องวุ้นน้องวายเป็นผู้ช่วยตอบคอมเมนต์นะครับ
ส่วนมากน้องวุ้นตอบหลายกว่าพ่อดำอีก <coughs> ให้พ่อดำน่ะไปแพ็กไข่ก่อนจ้ะ ให้พ่อดำ
ไข่ ไข่ก็แพงล่ะ
แพ็กเองเนาะ
ไข่ก็แพงละสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
แต่ว่า
แต่
ลดราคา
ลดราคา
จ้ะ
ห้าสิบบาท เหลือสี่ร้อยเด้อจ้ะ
เพราะว่าช่วงโควิดเศรษฐกิจบ่ดีก็เลยลดให้พี่น้องจ้ะ
แม่นจ้ะ
ครับอีกอย่างแพ็กเองนำเนาะ
จ้ะ
อื้อ ยังแซ่บอยู่อันนี้ก็ <laughs> อืม ก็ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้ะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
กินไปกินมารู้สึกว่าปากเริ่มอมชมพู
บ่แม่นอมชมพูดอกจ้ะ เป็นสีบักพริกละมั้ง แซ่บบ่
แซ่บครับ เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเนาะที่เข้ามาแซ่บๆนำน้องวุ้นน้องวายเพิ่นทำท่าเอาซื่อดอกครับบ่ได้เผ็ดปานใดเพิ่นว่า
จ้ะบ่เผ็ดปานใดจ้ะ
ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ซอยกดไลค์กดแชร์เนาะผู้เพิ่นบ่ซื้อไข่ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาเป็นกำลังแรงใจแม่นบ่
จ้ะ
จ้ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณครับ